ย้อนกลับไปราวบ่ายวันพุธที่ 8 พฤษภาคมปี 2019 ผมมีโอกาสได้ทำคอนเทนต์หนึ่งผ่านช่อง Hat-Trick Channel คอนเทนต์นั้นมีชื่อว่าผมเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลครับ คลิปดังกล่าวเป็นการพูดถึง detail แมตช์ปะทะบาร์เซโลนาในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบเซมิไฟนอลนัด 2 ที่แอนฟิลด์ และก็อย่างที่ทราบกันลิเวอร์พูลพิชิตภารกิจโกงความตายครั้งใหญ่ พวกเรา comeback จากสกอร์ตามหลัง 3-0 มาเป็น 4-3 ในตอนจบ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของ channel ลิเวอร์พูลเล็กๆอีกช่อง ใช่แล้วครับ channel ที่ผมกำลังพูดถึงคือผมเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูล เจตนารมณ์แรกของมันคือหวังเพียงจะบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับสโมสรในฐานะเดอะค็อปคนหนึ่ง ทว่าความอิ่มเอมคือไทม์ไลน์ต่อจากนั้นลิเวอร์พูลกลับเดินทางเข้าสู่ช่วงเวลามหัศจรรย์อย่างแท้จริง จากเกมพลิกนรกที่แอนฟิลด์หงส์แดงมุ่งหน้าสู่แชมป์ยุโรปณกรุงมาดริดไม่กี่เดือนให้หลัง โทรฟี่ยูฟ่าซุปเปอร์คัพและสโมสรโลกถูกนำเข้าประดับตู้โชว์ ก่อนที่สุดท้ายถ้วยพรีเมียร์ลีกจะได้รับการปลดล็อกในรอบ 3 ทศวรรษ ตลอดหลายฤดูกาลที่ผ่านมาจะแมตช์แล้วแมตช์เล่า จะเบื้องหน้าเบื้องหลัง จะฟอร์มในสนามหรือบทสัมภาษณ์ตอนจบเกม กระทั่งทุกคำพูดทุกการกระทำที่เกี่ยวพันกับสโมสรลิเวอร์พูลล้วนอบอวลไปด้วยความสุข ตัดกลับมายัง channel ผมเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลช่องเล็กๆช่องนี้เดินทางขนานไปกับทุกย่างก้าวของสโมสรครับ ช่วงเวลาเกือบ 2 ปี 108 คอนเทนต์ถูกอัปโหลดลงแฟนเพจ Facebook และ channel YouTube เอาจริงๆ พูดได้เต็มปากเลยว่าผมเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลเติบโตมาพร้อมกับความสำเร็จของ The Reds ในยุคเยอร์เกนคล็อป เมื่อจุดเริ่มต้นและระหว่างทางเต็มไปด้วยความ perfect นัยสำคัญที่ผมต้องการจะสื่อ คือไทม์ไลน์ตลอด 2-3 ฤดูกาลที่ผ่านมา เราต่างก็มองเห็นแต่ด้านสว่าง มุมประสบความสำเร็จและ feeling สุดหอมหวานของทีม แม้แต่ผมเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลเองก็อาจไม่มีวันนี้ด้วยซ้ำ หากสโมสรไม่ได้บินสูงขนาดนี้ ทว่าไม่มีอะไรยืนยาวเท่าความผันเปลี่ยนครับ ปัจจุบันอารมณ์ความรู้สึกเด็กหงส์ต่างออกไปโดยสิ้นเชิง พ่ายแพ้ ผิดหวัง หมดแรง บอบช้ำ เจ็บปวดหรือมืดมน เปิดพจนานุกรมแล้วเลือกเอาสักคำ คงใช้ได้หมดกับลิเวอร์พูลณตอนนี้ แน่นอนวันนี้เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่เราต้องเผชิญกับสภาวะดำดิ่ง หาทางออกไม่เจอ ปัญหารุมเร้าและวนเวียนอยู่กับความปลาชัย ถึงอย่างนั้นมองอีกมุมหนึ่งนี่คงเป็นช่วงเวลาพิสูจน์บางสิ่งบางอย่างได้ดีทีเดียวครับ ย้อนกลับไปย่างก้าวแรกเมื่อ 2 ปีก่อน channel ผมเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลถูกสร้างขึ้น ตอนทีมกำลังอยู่ในจุดที่ดีที่สุด มาวันนี้หงส์แดงตกที่นั่งลำบากเข้าบ้าง มีความเป็นไปได้ไม่น้อยที่พวกเราจะหลุด top 4 อาจมีอะไรคาดไม่ถึงรออยู่ช่วงซัมเมอร์ หรือย่ำแย่สุดคือหงส์อาจกลับไปเป็นทีมร้างแชมป์อีกครั้ง แต่แล้วไงล่ะ ในเมื่อผมยังคงเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูล